สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งเมืองขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมมาดู รถดั้มสวยๆครับ มาดูบ่อดิน ทางก็จะ หนืดๆหน่อยครับ หน้าฝนครับ มาครับผมจะพามาดู โกเบลโก้ครับ โกเบลโก้ Mark Six ตักใส่พีล็อกครับยาง9ครับ ก็ทางออกไปถึง คลองก็ประมาณสัก1 กิโลแล้วครับ ก็ขุดป่าอ้อยครับ ทำเป็นทุ่งนาครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ ก็สเปคของ Mark Five เอ้ยไม่ใช่ครับ Mark Six ครับ Mark Six ก็ ไมแท็กก็80 เซนครับ carrier 2ตัว roller 7ตัวครับ ใช้เครื่อง Mitsubishi ครับ 6D34 ปั๊มก็ปั๊ม K3B แล้วครับ ก็คันนี้ก็ไฟฟ้าครบครับ ตักใส่ล็อก195ครับ นี่ก็เป็น YN08 นะครับ Mark 6ดูจากการทำงานก็ เร็วจัดจ้านครับ น้ำมันก็วันละ 3-4 พันนะครับ โดยประมาณ ผมก็จะพามาดู มุมทางนี้ครับ การลอกนา ประมาณ 2-3 ไร่ได้ รถดำมาอีกหรือเปล่าเนาะ ก็เทรลเลอร์ก็เป็น ล็อกกี้ครับจอดอยู่ข้างบนครับ ไปแล้วครับออกตัวแล้วครับล็อกกี้ ขึ้นเนินครับ ก็บุงกีอยู่ที่ประมาณ 0.85 ลูกบาศก์เมตรครับ โซ่เต็มครับทั้งสองข้างโซ่ใหม่ ไดนามิกอาซิล่าครับ Mark 6 Super โกเบลโก้ก็มี Mark 3 Mark 2ครับ แล้วก็ Mark 5แล้วก็ Mark 5 Super แล้วก็ Mark 6ครับแล้วก็ Mark 8ก็คือรุ่น8แล้วก็ Mark 10ครับรุ่นปัจจุบันเราก็คือ Mark 10ก็200ก็มีถึง Mark 10ครับแต่ว่า120นี่มีถึง Mark 5ครับ ต่อไปก็เป็น140เลยครับ140 Super X Super X แล้วก็ Super XM ก็ดูการตักดินครับ จ้วงได้สบาย ครับขุดปึ๊บ ดูครับดูเสียงหอนของปั๊ม K3B ครับ ก็ธรรมดาครับของโกเบ มีเสียงแบบนี้แหละครับ ทำงานได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เร็ว ก็ดินขุดนี่ก็เป็นดินดำนะครับ ดินร่วน ก็มีฟันอยู่5ฟัน อยู่ที่145แรงม้าครับ ประมาณนี้แหละครับ ความเร็วสวิงก็12รอบต่อนาทีครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ก็มาเจอกันอีกคันหนึ่งนะครับ ก็เป็น ฮีโน่ครับ 3B ชมกันอีกด้านหนึ่งครับ เอาดับเฉย ครับมอเตอร์คันเร่งก็ ปกติครับ ใช้งานได้ มาดูกันว่ากี่ตักครับคันนี้ ใส่117 WOCD ครับ ก็วงกีที่2แล้ว <laughs> ถ่ายคลิปครับ ถ่ายวิดีโอ ครับ 3 <laughs> ก็ตาเปียกครับคนรู้จักกันครับ นะครับการงัด ก็สีแล้ว ประมาณ6 บุ้งกีนี่แหละครับ 5แล้วครับ ครับบุ้งกีหนึ่งครับ ครับ ก็คนขับก็ใจเย็นครับฝีมือก็ใช้ได้ ดีเลยเหรอครับ แป๊บเดียวเต็มครับ6 บุ้งกี ก็วิดีโอชุดนี้ก็จบด้วย Mark 6 Super ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ